สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในรัสเซียแล้วก็ที่ยูเครนนะครับ ตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวที่มาจากฝั่งของยูเครนนะครับพวกเขาได้มีการรายงานว่า ยาน USV นะครับก็เป็นพวกยานผิวน้ำไร้คนขับก็มีการติดตั้งระเบิดนะครับสามารถไปทำการบุก ชนเรือคอร์เวต รุ่นหนึ่งของรัสเซีย ต้องจมลงไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นเรือลำล่าสุดนะครับของกองเรือทะเลดำในฝั่งรัสเซียนั้น ต้องได้รับความเสียหาย สิ่งที่มันตามมาก็คือว่ากองทัพเรือรัสเซียในเขตของทะเลดำต้องสูญเสียเรือคอร์เวตเพิ่มเติมอีกหนึ่งลำ จากการกระทำของยาน USV ก็จะเป็นเรือผิวน้ำไร้คนขับ ทีนี้เรือคอร์เวตของรัสเซียก็จะเป็นโปรเจกต์ 22160 ครับมีชื่อว่าเซอร์เกโคตอฟ ยูเครนนั้นก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะทำการพุ่งเป้าไปโจมตีกองเรือทะเลดำของรัสเซียต่อไป แล้วก็เหยื่อล่าสุดที่มีชื่อว่าเซอร์เกโคตอฟนั้นกลายเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับที่ฝั่งยูเครนนั้นมีการเข้าไปโจมตีในช่วงข้ามคืน ยูเครนได้มีการบอกว่าพวกเขาก็ยังคงใช้วิธีการเดิมๆนะครับก็จะเป็นพวกเรือผิวน้ำไร้คนขับ USV บางทีก็เรียกว่าเรือโดรน ก็สามารถเข้าไปโจมตีเรือเพียงแค่ลำเดียวนะครับแต่ว่าในฝั่งรัสเซียเคยได้มีการออกมาอ้างว่า เรือเซอร์เกโคตอฟลำนี้นะครับเคยได้มีการเข้าขัดขวางครับ ไม่ให้พวกยาน USV ที่มาจากยูเครนนั้นจะมาจมเรือ เหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว เรือลำนี้ครับสามารถป้องกันตนเองได้ จนกระทั่งก็มาเป็นกระแสข่าวอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายน แต่ว่าเรือลำนี้นะครับรู้สึกว่าคราวนี้จะได้รับความเสียหายอยู่บ้าง ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดก็คือว่า ในช่วงค่ำคืนของวันนั้นนะฮะ เรือคอร์เวตเซอร์เกโคตอฟนั้นกำลังลาดตระเวนนะครับใกล้กับพื้นที่แหลมไครเมีย โดยเฉพาะสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ชนะครับห่างกันไม่มาก ซึ่งมันก็เป็นดินแดนแม่ของรัสเซียกับพื้นที่การยึดครองของรัสเซีย ทีนี้การโจมตีตรงนี้นะครับมันก็มาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษ โดยเฉพาะทางด้านข่าวกรองของยูเครนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงกลาโหมยูเครนนะครับเรียกว่ากลุ่มที่ 13 หน่วยนี้ก็มีภารกิจสำคัญนะครับร่วมกับกองทัพเรือยูเครนแล้วก็กระทรวงดิจิทัล มีบทบาทสำคัญนะครับในการพัฒนาโดรนเหล่านี้ออกมา แล้วก็มาพุ่งเป้าไปโจมตีเรือคอร์เวตของรัสเซีย จนเกิดความเสียหายนะครับไปหลายลำแล้ว ทีนี้หน่วยข่าวกรองของยูเครนจึงได้มีการเผยแพร่ภาพนะครับในขณะที่ยาน USV นะครับมันกำลังวิ่งเข้าใกล้เรือคอร์เวตเซอร์เกโคตอฟ ภาพที่ปรากฏให้เห็นนั้นก็จะแสดงให้เห็นถึงภาพเงานะครับ แล้วก็ยาน USV ลำหนึ่งนะครับสามารถบุกเข้าไปโจมตีใกล้กับพื้นที่เรือคอร์เวตได้ โดยเฉพาะตัวเรือนะครับได้รับความเสียหายจนเกิดเป็นรูโหว่ขึ้นมา แล้วก็มีเรืออีกลำหนึ่งนะครับก็พุ่งเป้านะครับไปยังตำแหน่งเดิม คือการโจมตีในลักษณะเช่นนี้นะฮะเขาต้องการสร้างรูโหว่เนี่ย ให้มันใหญ่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็คือลำแรก บึ้มไปก่อนครับลำที่2เนี่ยก็ตามไป ตามจุดเดิม จุดประสงค์ก็เพื่อให้น้ำทะเลนะครับมันทะลัก เข้าสู่ตัวเรือ และในท้ายที่สุดนะครับเรือเนี่ยมันก็ต้องจมลงไปอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยูเครนก็ได้มีการนำวิธีการแบบนี้นะครับมาใช้ ซึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นวิธีการก่อนหน้านี้ครับที่ฝั่งยูเครนเนี่ยก็มีการนำมาใช้กับเรือคอร์เวตลำหนึ่ง ที่มาจากรัสเซียเนี่ยนะครับ และมันก็มีอีกภาพหนึ่งที่มีการปรากฏให้เห็นว่าทีนี้ภาพตรงนี้นะครับมันได้มีการถูกถ่ายทำจากฝั่งรัสเซีย ที่พวกเขาต้องการจะสื่อว่า ในความเป็นจริงก็คือว่าเรือเซอร์เกโคตอฟลำนี้นะฮะมันกำลังป้องกันตนเองอยู่ก็คือการใช้พวกปืนนะครับสาดเข้าไปยังยาน USV นะครับจนกระทั่งยาน USV นั้นมันก็มีการแล่นเข้ามาใกล้นะครับจนเกิดการบึ้มขึ้นมา ทีนี้ทางฝั่งยูเครนก็ได้มีการรายงานว่าเรือเซอร์เกโคตอฟนะครับมันถูกโจมตีด้วยโดรนมากูรา V5 ครับ ใช้มากูรา V5 ถึง 5 ลำด้วยกันนะครับก็พุ่งเป้าไปชนบริเวณท้ายเรือ ด้านขวาด้านซ้ายครับจนก่อเกิดความเสียหาย ทางฝั่งยูเครนได้มีการรายงานว่าเรือทั้ง 5 ลำเนี่ยนะครับมันสามารถชนกระทบต่อเรือลำนี้นะครับอย่างเต็มๆไม่มีพลาดเป้า ทีนี้เรือคอร์เวตเซอร์เกโคตอฟนั้นก็เรียกว่าเป็น1ใน4ครับของโครงการต่อเรือคอร์เวตออกมานะครับในโครงการ 22160 ก็ได้รับมอบหมายภารกิจก็คือการมาใช้งานในแถบของทะเลดำนะครับ แล้วก็มีรายงานว่ารัสเซียครับกำลังต่อเพิ่มอีก2ลำนะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ ซึ่งมันก็ได้รับรายงานว่าเรือในโปรเจกต์ตรงนี้นะครับมันสามารถติดตั้งขีปนาวุธร่อนนะครับที่สามารถโจมตีภาคพื้นดินได้ หนึ่งในนั้นก็คือคาลิบนั่นเองครับ ส่วนในฝั่งยูเครนได้มีการรายงานถึงยาน USV Magura V5 นะครับก็มีการพัฒนาโดยยูเครน มีการออกแบบลักษณะตัวเรือให้มีความกระชับนะครับตรวจจับได้ยากแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนเนี่ยที่ดีครับ วิ่งได้ไวขึ้น แล้วก็สามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์สื่อสารอะไรต่างๆอย่างมากมาย รวมถึงมีการติดตั้งตัวระเบิดไปด้วยครับ ซึ่งเรือคอร์เวตเซอร์เกโคตอฟลำนี้นะครับมันก็สามารถที่จะรองรับการลงจอดเฮลิคอปเตอร์ทางเรือได้ครับก็จะเป็นรุ่น KA-29 9 แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้นะครับมักจะมีการถูกใช้งานสำหรับการลาดตระเวนในแถบของทะเลแดง พวกมันก็สามารถลงจอดบนดาดฟ้าเรือแต่ก็ยังไม่ทราบว่า เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวนั้นมันเกิดความเสียหายหรือไม่นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดก็คือว่าทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมยูเครนนะครับได้มีการเอามาทวิตเตอร์ว่า เรือเซอร์เกโคตอฟนั้นกลายเป็นเรือดำน้ำไปแล้วครับท่านผู้ชมก็เข้าร่วมกับเรือมอสวา ก็เหมือนเป็นการไปขิงนะฮะในฝั่งของรัสเซีย ว่าเรือธงก็ยังจมไปเลยฮะแล้วพวกเรือเหล่านี้ก็จะเป็นเรือบริวารเนี่ยก็ไม่อาจที่จะ เล็ดลอดได้ พวกเขาเรียกว่าบวกหนึ่งนะฮะรัสเซีย ship อัปเกรดนะฮะจากเรือผิวน้ำกลายเป็นเรือดำน้ำนะครับก็เป็นคำเปรียบเปยของทางฝั่งของยูเครนเขา